ครับนักเรียน เราก็นะครับผ่านการฝึกอ่านคำพร้อมจับใจความเรื่องคำไทย มา 3 ตอนแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 3 นะครับก็จับใจความได้ว่า กิ้งก่านะครับ นะทำความเคารพ พระราชา เวลาพระราชาเสด็จ มาเที่ยวอุทยานนะครับ พระราชาพอพระทัยก็เลย พระราชาก็พอพระทัยนะครับ เห็นกิ้งก่านี้เป็น กิ้งก่าที่มีนิสัยดีนะครับอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้นะครับเราจะมานะครับฝึกอ่านคำพร้อมจับใจความเรื่องคำไทยในตอนที่ 4 นะครับ นะพอพระราชาพอพระทัยแล้วนะครับ ก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ชะรอยกิ้งก่าตัวนี้มีวัฒนะ จุดๆและจงรัก จุดๆดีต่อพระองค์ มีวัฒนะอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับ ธรรมเขียนอย่างนี้ครับทอธงรอเรือ2ตัวแล้วก็มอม้า นะครับ และจงรักดีอะไรจงรักใช้คำว่าอะไรต่อกัน ภักดีนะครับพอสำเภาไม่เห็นอากาศกอไก่ต่อพระองค์นะครับ จึงมาคอยถวาย คำนับทุกจุดๆที่พระองค์เสด็จ ทุกอะไร มาทุกครั้ง พระราชาจึงพระ จุดๆทานทองไว้กับคนเฝ้า อุทยาน พระ อะไรทาน คือให้การให้ของพระราชาเขาเรียกว่าพระราชทานนะครับรออาชอราช อ่านชะนิดหน่อยตรงนี้พระราชทานทองไว้กับคนเฝ้า อุทยานเพื่อ ไปแลกซื้อจุดๆให้กิ้งก่ากินแลกซื้ออะไร ของกินก็คืออาหาร อาหารเขียนอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งคนจุดๆอุทยานซื้ออาหาร ไม่ได้ คนอะไร คนดูแลอุทยานก็เรียกว่าคนเฝ้าฝอเอาเฝานะครับนี่สระเอาไม่โทเฝ้า ซื้ออาหารไม่ได้นะครับ จึงนำจุดๆมาผูก จุดๆให้กิ้งก่า จึงนำอะไรสิ่งที่ได้มาเป็นทองนะครับทองเป็นเส้นนะครับ มาผูกไว้ มาผูกให้กิ้งก่ามาผูกอะไรผูกคอนะครับไว้ที่คอของกิ้งก่านะครับ พอกิ้งก่าได้ทองก็แสดง กิริยาหยิ่งโอ้ได้ดีแล้ว ก็เลยลืมตัวหยิ่งอะไรหยิ่งยโส นะกิ้งก่าได้ทองนิดหน่อยก็กลายเป็นหยิ่งยโสไปเลยทีนี้ วิ่งชูจุดๆร่อนไปร่อนมาวิ่งชู หยิ่งยโสคนหยิ่งยโสมักจะชูคอนะครับ แหงนหน้าชูคอนะครับว่าตัวเองดีตัวเองเลิศหรูอย่างนี้นะครับนักเรียน เปรียบกับกิ้งก่าตัวนี้นะครับร่อนไปร่อนมานะครับ เมื่อพระราชาเสด็จมันก็ไม่ จุดๆคำนับ ไม่เคยทำอย่างที่ เคยทำต่อพระราชาคือแต่ก่อนนี้คือ ถวายนะครับ ถวายความเคารพหรือถวายคำนับนะครับถวายเขียนอย่างนี้นะถออาถะออกเสียงอะนิดหน่อยแต่ไม่ปรากฏเสียงอะนะครับ หอนำวอเป็นวอวออายอหวายเห็นไหมหอก็ไม่มีในตรงนี้นะครับแต่อ่านว่าถวาย กับ กลับชูคอ ทำ จุดๆยิงลำพอง ทำอะไร ใช้คำไหนดีลูกทำยิง ทำท่าแล้วกันนะ ครูใช้คำนี้นะครับ อาจจะมีคำอื่นก็ได้แต่ว่าน่าจะเป็นคำนี้แหละ ทำท่าหยิ่งลำพองกระจุดๆกระ แข็งกระด้างก็คือกระด้างดออางอดังไม่โทด้างกระเดื่องดอ เอือ งอเดืองไม่เอกเดืองนะครับกระด้างกระเดื่อง ครั้นพระราชาทอดพระ เห็นท่าทาง ทอดพระอะไรมองอ่ะ สายตาทอดพระเนตรเนตรคือตานะครับ เห็นท่าทางนะครับ วิปริตท่าทางที่แปลกๆนะครับวิปริตเนี่ยของอะไร ของกิ้งก่า เช่นนั้น ก็ทรงคิดว่ากิ้งก่าคิดคด กบฏอ่านว่ากบฏนะครับนี่ สะกดด้วยตอประตักเนี่ยก็เรียกว่ากบฏ กบฏคือ คิดไม่ดีทรยศ นะครับ ต่อ พระองค์เพราะมัน แสดงจุดๆยิงพยอง แสดงอาการไหม ถ้าใช้คำว่าอาการนี้มันจะเหมือนอาการป่วยอาการไข้นะครับแต่ว่าต้องใช้คำว่ากิริยา กออิกิรออิริ ยออายานะครับ กิริยายิงพยองราวกับเป็นปฏิปักษ์นะครับปฏิปักษ์ก็คือต่อต้านเป็นศัตรูนะครับ ก็พระราชาไม่พอใจโกรธ คำราชศัพท์บอก ก็คือคำว่าพิโรธนะครับ พิโรธแปลว่าโกรธนะครับ จึงรับสั่งให้ จุดๆอุทยานให้ใครที่ดูแลอุทยานคนเฝ้านะครับฟอเอาเฝ้าไม่โทเฝ้า คนเฝ้าอุทยาน ริบทองคืนมาเสีย แล้วให้ขับ จุดๆไสส่งไปอยู่ในจุดๆชัด ขับอะไรให้หนีไปน่ะ ขับไล่นะครับ ขับไล่ไสส่งให้ไปอยู่ในชัดชัดก็คือแปลว่ารกนะครับอะไรที่รกๆไม่ได้อยู่ในอุทยานมีอาหารการกิน มีความสวยงามนะไปอยู่ในป่านะครับป่าชัดก็คือป่ารกนะครับ กิ้งก่าตัวนั้นก็ ตกอับ เพราะความหยิ่งยโสไม่รู้บุญคุณนะครับเลยตกอับไปเลย เพราะความลืมตัวหยิ่งลำพองของตนเห็นไหม นะนิทานเรื่องนี้ก็จบไปนะครับทีนี้ก็เป็นฉากที่ว่าคุณลุงนะครับคุณลุงสรุปว่า ด้วยจุดๆนี้จึงมี คำ จุดๆเปรยคนที่ได้ ด้วยอะไรนี้นักเรียนคิดว่าด้วยอะไร ครูคิดว่าด้วย นิทานแล้วกัน อาจจะไม่ใช่นะเรียนแต่ว่ามันก็ประติดประต่อคำที่ดีนะ ด้วยนิทานนี้นะครับนะ จึงมีคำ จุดๆ เปรียบคนที่ได้ ผลเพียง เล็กน้อยแล้วก็ กำจุดๆ จึงมีคำนะครับเปรียบ จึงมีคำ พังเพยนะครับพังเพย นะครับเปรียบคนที่ได้ ได้อะไรเป็นผลเพียงเล็กน้อยได้ ใช้คำว่า ได้ดีไหม ครูวิเคราะห์นะครับตัวนี้นะ เพียงเล็กน้อย แล้วก็กำจุดๆลืมตัว กำแหงนะครับ หอแองอแหง ลืมตัวเย่อหยิ่งนะครับ ลำพองเป็นกิ้งก่าได้ทอง นะครับ ซึ่งเป็นคน ไม่ดี นะครับ แล้วลุงก็อธิบายว่าคำพังเพยในจุดๆไทยในสิ่งที่เรา อ่านเราเขียนเนี่ยเราใช้อะไรภาษานะครับ ภาษาไทย มีอยู่มากมายเพราะเป็น สำจุดๆเปรียบเทียบ อะไรที่เป็น คำเปรียบเทียบนะครับก็คือสำนวนนะครับ ไม่ต้องพูดหรือว่า อะไรตรงๆนะครับไม่ต้องพูดตรงๆนะครับคือคำเปรียบเทียบให้เขารู้ตัวนะ เขาเรียกว่าเป็น คำพังเพยนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าสำนวนก็ได้นะครับ เพียงยกคำพังเพยเพียงพูดคำพังเพยขึ้นมา ก็เป็นที่เข้าใจความจุดๆได้ความอะไร ความหมาย เช่น จุดๆยายซื้อขนมยายคำพังเพยอะไรอัดนะครับใช้คำว่าอัดอัดก็คือเงินเหรียญนะครับสมัยก่อน ถอฐานนะครับมีหยักสองหยักตรงนี้ ออะทออัดนะอัดยายซื้อขนมยาย นะครับ หัวมังกุฎ ท้ายมังกรนะครับนี่เป็นคำพังเพยอีกรำไม่ดี จุดจุดจุดปีโทษจุดจุดจุดโทษ รำไม่ดีก็ ใช้คำพังเพยนี้โทษ ปี โทษกลอง น่าสนใจนะคำพังเพยตัวนี้ เหมือนกับคนที่นะครับ ทำงานออกมาไม่ดีกับไปโทษคนอื่นซะงั้น ไปโทษเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเนี่ยเขาแต่เราไม่พูดว่า คุณ ทำงานไม่ดีแล้วกลับมาโทษ ว่าพวกเราไม่ช่วยไม่อะไร เราไม่พูดอย่างนั้นเราอาจจะเปรียบเปยให้เขาได้ยินว่า โอ้ คุณเนี่ย รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะ เขาก็จะรู้ตัวแล้วนะว่าเฮ้ยฉันทำงานไม่ดีนะแต่ฉันกลับไปโทษเพื่อนร่วมงานร่วมอะไรไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดแบบ ตรงๆอ่ะถ้าพูดตรงๆไปก็จะทะเลาะกันนะก็เลยเปรียบเทียบให้เขาเห็นอย่างเงี้ยนะครับ พวกเด็กๆนั่งสนจุดๆกับลุงนั่งสนอะไรพูดคุยกันสนทนา นะ กับลุง และอยู่ครู่หนึ่ง ลุงก็ต้องมีป้านะครับลุงและป้า อยู่ครู่หนึ่งจึงพากันลงมา เล่น จุดๆเล่นที่แคร่แคร่ก็มีไว้ให้นั่งลงมานั่งนะครับ ลงมานั่งเล่นที่แคร่ใต้จุดๆมะไฟ ใต้อะไรมะไฟใต้ผลไหมใต้ใบไหมใต้ต้นนะครับ ใต้ต้นมะไฟ ส่วนวีระขอตัว ไปต้มข้าวโพดหวานมาจุดๆเพื่อนมาให้เพื่อนกินเนี่ยก็เรียกว่ามาเลี้ยง รอเอียงอเลียง ไม่โทเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงเพื่อน ชูใจตั้งจุดๆนาคำทายถามมานีว่า ก็คือการตั้งปริศนานะครับ เราจะไปเร็วๆนะครับนักเรียน ตั้งปริศนาคำทายถามมานีว่า อุอะไร คำถามอะไรนี่ก็เป็นคำถามอะไรเอ่ยนะครับที่ อเอ่ยเอ่ยไม่อีกเอ่ย อุอะไรเอ่ยเป็นที่บวชพระ มานี ทำหน้างงนั่ง จุดๆๆอยู่นานก็คิดไม่ออกนั่งอะไร เริ่มปวดหัวแล้วเขาถามมาก็ต้องนั่งคิดนะครับ คิดให้ปวดหัวเลย อยู่นานก็คิดไม่ออกนะครับหันไปจุดๆๆใครๆก็ไม่มีใครจุดๆๆได้ คิดไม่ออกก็ต้องอะไรลูกถามนะครับถามเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่มีคน ไม่มีใครตอบได้เหมือนกัน ตอบตอบอ้าว ตรงนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับไม่มีคำถามนะครับเพราะว่าเราอ่านมายาวนะครับ ก็สวัสดีครับ